ทำอะไรจ๊ะ เธอทำอะไรกันจ๊ะ โอ้ ไอ้หยอด ไอ้หยาด ไอ้ย้อย ไอ้ย้อย ย้อย ย้อย แมวจร ไม่มีใครอยากได้เลย ต้องเก็บไว้เองหมดเลย ไอ้ย้อย ย้อย เอ้ย ย้อย ไอ้หยาด หยาดเอ้ยหยาด ไอ้เยิด เยิด อยากไหม อยากไปอยู่บ้านใหม่ไหม หรือจะไปอยู่วัดดี ไปอยู่วัดไหมจ๊ะ ไปอยู่วัดไหมจ๊ะ เจิดไปอยู่วัดไหมจ๊ะ โอ้ย หยาดไปอยู่วัดไหมจ๊ะ ไปอยู่วัดไหม บอกมา ย้อย อยู่วัดไหมย้อย เฮ้ย ไป แมวบ้านก็แมวบ้าน ไม่ต้องไปเป็นแล้วแมวจรน่ะ